เล่นเกมผีมาเยอะ ได้เวลามาผ่อนคลายความเครียดกันบ้างกับเกม doggo promenade เกมพาน้องหมาไปเดินเล่นสุดน่ารักสดใส ตื่นขึ้นมา อันนี้คือผมนะครับ ตื่นขึ้นมาในตอนเช้า ได้เวลาแล้วที่เราจะพาหมาไปเดินเล่น เฮ้ย ผมต้องเอื้อมมือไปกดนาฬิกา <laughs> แต่ทำไมมือผมยืดแปลกๆ ผมรู้สึกไม่ดีกับเกมนี้เท่าไหร่เลย ยืด เอ้าโอ้โอ้โอ้ไม่เป็นไร อีกนิดนึงเฮ้ย เจ้านาฬิกา ฉันทำแกล่วงไปแล้ว ลุกออกจากเตียง อ๋อ เป็นเกมที่สมจริงจริงๆเลย เริ่มตั้งแต่ตื่นมาตอนเช้าแล้ว ผมจะลุกยังไงในเมื่อแมวมันนอนอยู่ และไอ้โคมไฟเมื่อกี้ก็มาทับผมอีก เฮ้ย ผมยังไม่เข้าใจการควบคุมเท่าไหร่เลย เหมือนเราควบคุมได้แต่มือนะเนี่ย ปัด ลุก ลุกสิเจ้าแมว เจ้าเหมียว ลุก ออกไปนะ ฉันจะลุกออกจากเตียงได้ยังไงปัด ปัด เรียบร้อย เย้ สำเร็จ ใส่รองเท้า ทำไมสาวต้องดูสยองขวัญแบบนี้ด้วยอ๋อนี่คือผมเองแหละครับ ก้นแอ่นก้นงอน ได้เวลาหยิบรองเท้ามาใส่ เฮ้ย มาไม่รองเท้าอย่าหนี รองเท้า อย่าหนีฉันไป กลับมานั่นแหละได้แล้วได้แล้วข้างหนึ่งอ่ะ อีกข้างหนึ่งเท่านั้น เฮ้ยผมเริ่มเข้าใจการควบคุมแล้ว อย่างนี้นี่เอง ไม่ยากนี่นะ โบกมือให้ทุกคนได้ด้วย ว้าว ใส่ปลอกคอให้เจ้าหมา นั่นมันหมูนี่นะ นั่นไม่ใช่หมา ฉันจะใส่ปลอกคอให้แกเองนะ เอาล่ะ โกมูโกมูโน มือยางยืด เอ้ย จึ๊บจึ๊บจึ๊บทำไมมันติดอะไรเนี่ยเอาปลอกคอมา ปลอกคอเฮ้ย <laughs> เอ้ย ได้แล้วได้แล้ว เอ้ย เป็นไงเจ้าหมา พร้อมจะไปเดินเล่นหรือยัง เดินเล่นกับเจ้าหมา ว้าว ต้องเป็นการเดินเล่นที่สนุกที่สุดที่เคยมีมาแน่ ไป เฮ้ย อ๋อ รอบนี้เราคุมเจ้าหมาแทน แต่นี่มันหมูมันไม่ใช่หมานี่หว่า ไปไปไปค่อยๆเดินนะเจ้าหมา เอ้ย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 โดดโดดโดด รอฉันด้วยสิอย่าเพิ่งรีบ เอ้ย ทีละนิดทีละหน่อย ตอกแตกตอกแตกตอกแตก ตอกแตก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  โอ้หวัดดีแม่สาวน้อยอยากเล่นกับหมาพี่ไหม กัดเลยกัดเลย เจ้าหนูแครน้อยช่างสงสัย แมวของคุณสีอะไรกันแน่ ยุก แย่แล้ว ผมจำไม่ได้ ที่ผมมั่นใจเลยคือไม่ใช่ตัวสีขาวดำนี่แน่ๆ แล้วมันคือเจ้าตัวลายหรือตัวที่ไม่มีลายวะ เฮ้ย มัน ผมว่ามันต้องเป็นตัวที่ไม่มีลายแน่ๆ ถูกต้อง yes ผมจำแมวผมได้แน่นอนผมอยู่กับมันมานาน เราเลี้ยงมาอย่างดีจะจำไม่ได้ได้ยังไง ไปเลยเจ้าหมาเดินต่อไปนะ ตอกแตกตอกแตกตอกแตกรอฉันด้วยแป๊บหนึ่งสายมันตึงนะ ไง ตอกแตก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  ดูยังไงมันก็ไม่ใช่หมา อุ้ย ที่หน้าผู้ช่างพูด บลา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 หมาของเธอมันเหมือนหมูเลยนะโอ้โอ้อย่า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 โอ้เดี๋ยวคำพูดมันเสียดแทงจิตใจสู้เขาเจ้าหมาสู้เขาชนอย่าให้เราล่วง <laughs> หมา ทั้งหมดนั่นเป็นแค่ฝันร้ายเท่านั้น ในตอนนี้ได้เวลาจะตื่นขึ้นมาแล้วอ้าว เอ๊ะ อย่าบอกนะว่ามันวนลูปน่ะ <laughs> เอ๊ะเอ๊ะ นาฬิกานาฬิกานาฬิกา คือผมต้องมาเล่นเริ่มใหม่ไอ้หมดเนี่ยเลยนะให้ตายเถอะโอ้ยอะไรวะเนี่ย ดันดันอ่ะ วิเอา ปฏิเจ คุณทีน่าผู้ช่างพูด ไอ้รอบนี้เราจะยอมให้คำพูดเขามาทำร้ายเราไม่ได้จัดการเลยเจ้าหมาพุ่งชนนั่นแหละดีมาก เก่งมากเลย คุณรอดจากการสนทนานั้นมาได้แต่คุณป้าตกไปตายแล้วสินะ yes สุดยอด ขอบใจนะเจ้าหมาแกทำดีมากเลยแกร้องว่าอะไรนะ อุดอูด อุดอูดเฮ้ยเสียงร้องเหมือนหมูเลยนี่เราเนี่ยแต่ว่าเป็นหมาใช่ไหม ไข่วันนี้ โอ้ยพ่อหนุ่มคนนี้เป็นไข่ คุณมีฝาอยู่ที่บ้านเท่าไหร่ตูจะไปรู้ได้ยังไงอ่ะ คำถามมันยากจัดยากเกินไปเดี๋ยวเรามาระลึกความหลังด้วยคลิปที่อัดเอาไว้ ตอนตื่นมามีอยู่1ฝาปึ๊บ ฉากที่2มีอีก2ฝาเป็น3แล้วเป็น3แล้ว แล้วก็ฉากนี้อีก3ฝา แล้วก็ที่หมาอีก2เป็น8ผมมั่นใจในคำตอบ8คือคำตอบสุดท้ายผมโกงขนาดนี้ ถูกต้อง yes สุดยอดผมเป็นเจ้าของหมาที่ดีผมผ่านแล้วล่ะ ให้ผมออกไปจากเกมนี้สักที <laughs> ได้โปรด เกมผ่อนคลายหรือเกมเครียดกว่าเดิมเนี่ยโอ้ย ไปเลยเจ้าหมาอุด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 ไปข้างหน้า ตัวอะไรวะน้า หมาหมี ระวัง เจ้าแบรี่แบร์เจ้าหมีที่แทบจะไม่เป็นหมีเฮ้ยมันคำรามสู้เจ้าหมาสู้มันพุ่งชนอย่ายอม เฮ้ย เก่งมากเจ้าหมาคุณรอดจากเจ้าหมีที่เกือบจะเป็นหมีได้ เย้ สุดยอดเลย เล่นไปเล่นมาก็หนุกดีนะเนี่ยเหมือนเลี้ยงโปเกมอนเลยนะ ฉันต้องเรียนรู้ท่าพ่นไฟให้กับนายแล้วเจ้าหมา อุดอูดอุดอูด อีกนิดหนึ่งอุ๊ย ใครอีกน่ะ ลุงนี่เป็นใครทำไมเขาเป็นโซฟาอยู่ข้างนอก แปลกจัง นักปรัชญา นี่คือความฝันหรือเปล่าพ่อหนุ่ม ไม่ใช่แน่นอนน่ะ นี่ต้องเป็นเรื่องจริง ไม่ใช่ความฝัน อ้าว นี่ผ่านแล้วเหรอ ถ้าเราตอบเป็นความฝันนี่มันต้องพาผมไปเริ่มใหม่แน่เลยอะตายเด้อ อีกนิดเดียวเจ้าหมา ฉันสัมผัสได้ อีกนิดเดียวเราจะผ่านจากเกมนี้แล้ว อุ๊ย ต้นไม้สำหรับฉี่ <laughs> อ้าว มันจะเป็นการเดินเล่นที่ดีจริงๆเลย เย้ฉี่เสร็จแล้วครับ ได้เวลากลับบ้าน ขอบคุณที่เล่นเกมนี้ <laughs> อะไรวันนี้ที่ทั้งหมดที่ทำไปคือพาหมาไปฉี่เลย โอเค เอาละครับ และนี่ก็เป็นทั้งหมดของ doggo promenade โดยรวมก็ อีหยังวะเกมแบบนี้เล่นทำไม เล่นเพื่ออะไร ผมไม่เข้าใจเหมือนกัน ก็ผมรู้สึกว่าเกมมันค่อนข้างสั้นนะครับ เราจะมาหาเกมสั้นๆอีกเกมหนึ่งมารวมกับคลิปนี้ละกัน จะได้เป็นสุดยอดคลิปอีหยังวะไปเลย เอาละครับ และเกมที่2ของเรามีชื่อว่ามากมายหลายส่วนของ Mr. Coo เป็นเกมแนว point and click art art เช่นกัน แต่ว่าเกมนี้ยังเป็นเวอร์ชัน demo อยู่นะครับ ที่ผมส่องดูมันก็ดูน่าสนใจดี แต่หวังว่าจะไม่ต้องโยนสมองทิ้งไปเหมือนเกมเมื่อกี้นะครับ มาดูกันว่าข้างในจะเป็นยังไง และจุดสีเหลืองนั่น พ่อหนุ่มจมูกยาวคนนี้คงจะเป็นมิสเตอร์คู มิสเตอร์คู อยากกินแอปเปิล หิวจังเลย เราจะช่วยมิสเตอร์คูยังไงดีนะ คลิกที่แอปเปิลปั๊บ ไม่เห็นได้กินเลย ฉันมีของขวัญมาให้ อะไรเหรอครับ ของขวัญอะไรอ่ะ เปิดดูซิ เฮ้ย เปิด ว้าว ตื่นเต้น <laughs> โอ้ อันนี้คืออะไรอ่ะ มันเหมือนมีคนตัวใหญ่คอยควบคุมอยู่ พระเจ้าเหรอ รู้สึกเหมือนเราเป็นคนตัวน้อยที่มี พระเจ้าตัวใหญ่คอยควบคุมโลก และซาวดังมาก กล่องของขวัญกลิ้งมา ตรงกลางสปอตไลท์มันดุกดิกได้ ดุกดิกไปดุกดิกมา มันพยายามโดดหนี เอ้า เข้าไปหลังม่านซะแล้ว และมิสเตอร์คู ก็ตามหาของขวัญไม่เจอ มันหายไปไหนนะ คลิกเฮ้ย ไอ้เนี่ยเราคลิกมิสเตอร์คูได้ <laughs> มัน น่ารักและกาวในเวลาเดียวกัน แต่ผมชอบนะ มันดูเด้งดึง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  อ่ะ คลิกที่ม่าน มิสเตอร์คูเดินไปสำรวจหลังม่าน ไอ้เปิดยังไงเนี่ย ลูบๆคำๆ โอ้ มือของเขาจะคลำโดนอะไรกันนะ ได้ขนมา เอา ขนอะไร เชือก ดึง มิสเตอร์คูมาดึงอันนี้เร็วเข้าได้เลยไอ้ ฉันเปิดม่านแล้ว และนั่นเครื่องอะไรวะ เหมือนตู้เกม มันคือตู้เกมจริงๆด้วย คำใบ้ยังไม่เอา ฉันต้องการแก้ puzzle ด้วยตัวเอง กด ไม่มีอะไรเกิดขึ้น งั้นอันนี้ โอ้ มีไฟสีแดง ปุ่มนี้ อ้าว มันต้องกดตามลำดับหรือเปล่า แล้วกดอันนี้ต่อ ไม่ใช่ เอ๊ งั้น หมุนอันนี้ละกัน อ๋อ เปิดม่านซะก่อน อย่างนี้ใช่ไหม ปึ๊บ คันโยก ฮะ คืออะไร อ้าว มือ โอ้ย โดนตี เอ้ยจะเอานี้ อันนี้ คันโยก คันโยก เปิดไฟ แล้วมือก็เกี่ยวถุงมือไปแล้ว แล้วไงต่อละเนี่ย กดได้ไหมอ่ะ ผมยังไม่ค่อยเข้าใจเท่าไหร่ อ้าว นี่อะไร คุณโจรสลัด เกี่ยวโจรสลัดไป อันนี้ มือ ดึงอีกได้ไหม โจรสลัด แล้วก็ดึงอีก หมดแล้ว งั้นกดปุ่มแดงจะได้เล่น อ้าว เขาต่อยกันซะงั้น ผมไม่ได้ตั้งใจนะครับ ผมไม่รู้เรื่อง ตุบตับ ตุบตับ <laughs> ตอนนี้ผมรู้สึกว่าเกมมันน่าจะ ว้าว ไม่เข้าใจอะไรเลย ไม่เข้าใจอาร์ตเกมนะครับ ละมุนได้ไหม ปึ๊บ สปอตไลท์ส่องมา เอ้า เจ้าลิงกัง แกเองสินะที่ก่อกวนฉันไม่ให้เล่นเกม โอ้ย โดนฟาด อะไรเนี่ย เราต้องหลอกมันมาก่อนป่ะ เราต้องดึงคันโยก จังหวะนี้ เข้าไปหามัน ไม่ทันเหรอ เอ๊เอาใหม่ได้ไหม ผมว่าจะลองสับคันโยกและเรารีบวิ่งผ่านไปตรงนี้ได้ไหมลองดูนะฮึบ ไปเลยมิสเตอร์คูจังหวะนี้แหละรีบไป เอาเรา ถึงจะไม่เหมือนกับที่ผมคิดไว้แต่จัดการเจ้าลิงได้แล้ว เอาไม้เท้ามา นี่อะไรเกี่ยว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  ไอ้สู้เขาพิษพ่อโจรสลัดฟาด นี่นะ <laughs> เคาะ ทุบทุบอุ้ย ทำไมมันดุกว่าเดิมอ้าว วายคุณเคมาจากไหนเนี่ยงงแหละ โอ้ยของขวัญอยู่นั่นมิสเตอร์คู นายได้ของขวัญแล้ว นี่ ว้าวดิอ้าว อย่าหนีสิเจ้าของขวัญ แกจะหนีไปไหน นั่นอะไร ว้าวเอ้า เจ้าไก่น้อยมาจากไหนเนี่ย มิสเตอร์คูเจอสมบัติ วัด ลูกกระตา มิสเตอร์คูตัวขาด <laughs> อันนี้เป็นเหตุผลที่ชื่อเกมแบบชื่อว่าหลากหลายส่วนของมิสเตอร์คูใช่ไหม ผมรู้สึกว่า story มันต้องแบบโดนแยกส่วนเป็นชิ้นๆๆแล้วต้องไปตามหาร่างกายตัวเองกลับมาแน่เลยอะ ว้าว เดี๋ยวอย่าบอกนะว่า demo คุณจบแค่นี้ ผมโกรธนะ No เอาละครับและนี่ก็เป็นทั้งหมดของมากมายหลายส่วนของมิสเตอร์คู ผมกำลังสนุกกับตัวเกมเลยแต่ว่า demo ให้เล่นน้อยมากๆเหมือนให้เล่นแค่ฉากเดียวเท่านั้นเองอะ ผมว่ามันควรจะให้เล่นแบบสัก 2-3 ฉากก็ยังดีให้รู้ story อะไรบ้างแต่อันนี้คือแบบ เอียงวะ เหมือนทั้งถูกใจเกมแล้วก็ผิดหวังในเวลาเดียวกันนะครับ แต่โดยรวมก็ถือว่าทั้ง2เกมในวันนี้ก็ไม่แย่นะครับยังไงก็ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยวันนี้ผมไอโตะก็ต้องขอตัวลาทุกคนไปก่อน บ๊ายบายครับ